สบายดีและสวัสดียามแลงเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ มื้อนี้สาวสุกากลับมาแต่ฝั่งไทยแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องฮอดบ้านฮอดเฮือนแล้ว
สบายดี แม่ก็มาเบิ่งลูกชุกแกะกล่อง
โดย พอดีพี่ เอฟ ซี อยู่ถนนคนเดินฝากส่งให้แม่หวาเนาะพี่น้องให้แม่หวาเลย
เออ เออเออถือเบิ่งก่อนเด้อโอ้ งามเด้นี่
เพิ่นแล่นเอาไปให้เนาะ
เออ
ตอนนั้นเพิ่นเคยฝากให้แม่หวาแล้วเนาะกับสาวสุกคนละโตแล้วเพิ่นให้อีก
เออ
รอบนี้เป็นส่งช้างสีเขียว
งามเนาะเออเออแม่ก็บ่เคยนุ่งจักเทื่อได้นี่แบบนี้
พี่น้อง ย้านแต่แม่หวาสิลอยตัดอีกเด้
<laughs> บ่ตัดดอกบาดนี่
<laughs> เพราะว่ามันมันมันล่ามเด้
มันเออคันมันล่ามนุ่งบ่ได้ก็ตัดเกลียนขึ้น
คือสาวสุกใส่นี่พอดี
แม่ก็ขอบคุณขอบคุณขอบใจลูกเด้อ ให้ซื้อได้ขายหมานเด้อ ให้เงินไหลกองทองไหลโฮมให้ขายมันหมานเด้อ ให้สาธุอายุมั่นขวัญยืนเดินทางไปไสก็ตลอดปลอดภัยเด้อ
สาวสุกก็ใส่ส่งซื้อน้ำเพิ่นเลยแหละพี่น้องงามงามสีบัวถึกใจขนาดเลย
อืมแม่คือ
คือมื้อนี้เนาะพี่น้องสาวสุกก็จะมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะพอดีเพิ่นนะฝากเครื่องฉีดพ่นข้าวมาให้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ฝากมาฮอดลาวเด้อพี่น้องเพิ่นฝากมาลงไว้เฮือนเอ้ยนางเนาะและพอดีโตเกียวน้องน้อยเพิ่นไปรอบนั้นแล้วเอามาแล้วเครื่องฉีดพอดีสาวสุกมารอบนี้สาวสุกก็ได้น้ำยาเพิ่นมาพี่น้องนี่เด้เพิ่นฝากมาไว้นำเอ้ยนางเนาะมาเบิ่งเครื่องฉีดก่อนบ่หรือว่าเบิ่งน้ำยาก่อนดีเนาะพี่น้อง <laughs> เบิ่งเครื่องฉีดก่อนเนาะสาวสุกลองแกะเบิ่งแล้วพี่น้องก็จะมีปึ้มคู่มือเพิ่นแบบนี้ปึ้มคู่มือการใช้งานพี่น้อง
อ่านเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ฮู้ว่าสิมีอ่าภาษาไทยละเอียดบ่เนาะคือว่ามีแต่ภาษาอังกฤษแท้พี่น้อง
ภาษาอังกฤษแล้วแล้ว
แต่ว่าเห็นแวบๆอันนี้ภาษาไทยตัวนี้ คู่มือการใช้งานเพิ่นว่าเนาะเดี๋ยวเราสิเอามาเบิ่งก่อนที่เพิ่นเห็นเฮาปรับนาใหม่เนาะมันก็ถูกลอกไร่นาเนาะพี่น้องลอกหน้าดินแล้วก็เฮ็ดให้บ่มีสารอาหารในนาเพิ่นก็เลยฝากเครื่องฉีดพ่นข้าวมาให้แบบว่าอยากให้ข้าวเฮาได้ผลดีอยากให้ข้าวเฮางามคือปีแรกนี่มันค่อนข้างจะแบบว่าบ่ได้ผลผลิตเพิ่นว่าเห็นหลายคนเฮ็ดเพิ่นก็อ่าเว้าสู่เราฟังอะนะพี่น้องเพราะว่ามันถูกเอาฝุ่นหน้าดินออกไปเบิดแล้วไขออกมาก็สิมีกระแจอุปกรณ์ครบเลยแม่
อืม
น่าจะเอาไว้หันเครื่องเพิ่นเนาะพี่น้อง
หันนี่แหละกันเบิ่ง
แล้วก็มีกล่องบ่แม่นกล่องผสมยาฉีดบ่ตัวนี้ นี่พี่น้อง แกลลอน แกลลอนเล็ก อันนี้ก็จะเป็นผา เป็นสาย สายพาน เป็นเครื่องกรองเพิ่น อืม หนักบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง แล้วก็จะมีเหล็กสีด แบบว่าเอาไว้สีดพ่น ประมาณนี้เนาะ ป้าเป็นเครื่องแบบว่าหนักอ่องแพ้บ่น้องน้อย <laughs> อ่องบ่แพ้ <laughs> พี่น้อง
ลาย
ส่ำ ส่ำ เอ่อ เกือบส่ำเฮาเลยเนาะ แต่ว่าน้ำหนักเพิ่นนี่ โอ้ บ่หลุดสิบโลได้ ป้าเผื่อเฮาใส่น้ำปุ๋ย
อืมนะ
โอ้บ่อยากคิดเลย <laughs> หนักเติบ ใส่ล้อสุกเนาะ อันนี้เป็นแบบว่าสะพาย นี่เดี๋ยวมันสิมีแบบนี้ไหม สะพายแบบนี้ ป้าสาวสุกเอาบ่ขึ้น
อืม <laughs> นักเอาบ่ขึ้นนะ
หนัก แล้วก็จะมีอิหยังอันนี้ ป้าคิดว่ามีอิหยังน้องน้อยมันมีอันนี้ คือหยังอันนี้ น้ำยาอยู่ทางใน
อืมน้ำน้ำยาปนพิษนี่
อ้าว หลายอันแท้นักอันนี้บ่จัก
เอองั้นแม่นแล้วบ่ได้ใครเจ้าผมบ่จกเบิ่งพัดว่าจะนักนักแท้มันนักน้ำยา
<laughs> เอ้าบ่ใส่น้ำยาก็สิหนักประมาณนี้แหละแม่
เออเบิ่งค่ะ เออนักอันนี้แหละ
นี่ บักหลายๆกล่อง
เฮาชมมีแต่บัดนี้มันก็นักแต่น้ำบ่ดอกบ่สิบ่แม่นสินักแบบนี้
เออเบิดแล้วเบิดแล้ว อ่ะเบาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ป้ายุง ป้าแม่
เออเออนั่นแหละ
ยุงลาย ยุงลายกำลังออก
ต้องเสียหญ้านี่คือเสียหญ้าป่าเสีย
ประมาณนี้เลย แบบนี้คล้องใส่แขนแล้วก็สะพายขึ้น แล้วก็อันนี้ ปาดเบิ่งก่อนนะแม่เนาะ
อืม
เป็นน้ำยาแบบใด โอ้
เออน้ำยาฉีดเข้าบ่รู้อันนี้ค่ะ
บ่ฮู้ว่าว่า
ฉีดไปได้อ่านเบิ่ง
ผสมใส่พร้อมกันเลยบ่ตัวนี้ น่ะ ภาษาอังกฤษได้
อ่าแต่ว่าภาษาอังกฤษ
เป็นแบบนี้ พี่น้อง แล้วก็จะมีตัวนี้เนาะ บัดนี้เรามาเบิ่งตัวนี้ Be Organic จะมีกล่องน้อยสอง แล้วก็กล่องใหญ่หนึ่งแบบนี้เลย สูตรรวมสารสกัดธรรมชาติเพิ่นว่าเนาะ แบบว่าสีดต้นข้าวได้ สีดมันได้ สีดทุเรียน อ้อย ข้าวโพด ยาง มะเพ็ด ผัก หมากไม้ สีดได้เบิดเลยแม่
อืมอืม
เพิ่นจะมีวิธีบอกอยู่ข้างกล่องเนาะ
เออ
แล้วก็จะมีนามบัตรพี่น้อง เบอร์โทร แล้วก็จะมีใบตัวนี้ โอ้ ราคาแพงอยู่เด้แม่
โอ้ก็แพงหั้นล่ะเนาะพวกสีข้าวสีต้นไม้ต้นตอก โอ้มีแต่แบบมีมีข้าวพร้อมได้เลยข้าว หมากไม้มันเป็นสมุนไพร
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ฉีดได้ห้าสิบไร่ โปรนี้ราคาเพียงพันห้า กล่องน้อยนี่ก็สี่ร้อยห้าสิบแล้ว
อืมอืม
กล่องใหญ่ แบบว่า กล่องใหญ่แถมกล่องน้อยก็พันห้าพี่น้อง ราคาน่าจะตามนี้เนาะ โอ้แพงอยู่เด้อเนาะแม่เนาะ
แพงแล้ว
นี่ โอ้พี่น้องของดีของแพงขนาดเลย
คันเฮาก็บ่ได้กล้าซื้อใช้แหละ
ป้าลองเอามาสีดข้าวเบิ่ง
บ่ได้รู้จักจักเทื่อ
น้ำมันอันนี้จะสิใส่ว่างใดน้องน้อยฮู้บ่ บ่ฮู้
ยังบ่รู้บ่เคยใช้จักเทื่อต้องอ่านเบิ่งอยู่นี้
คันว่าสิว่ายาผสมก็บ่แม่นยาผสมกับตัวพี่
อืม
น้ำมันเครื่องบ่
ย้านว่าน้ำมันเครื่องใส่
อ๋อยาน้ำมันเครื่องเนาะ
น้ำจักนะถ้าอ่านเบิ่ง
ยาน้ำมันเครื่องเพิ่นบ่จักนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นหยดแบบนี้แล้วก็มีออยล์ อันนี้น่าจะแม่นน้ำมันเครื่องเนาะ เฮาก็ยังบ่เคยใช้เนาะพี่น้อง แล้วก็อ่านภาษาอังกฤษบ่เป็น ให้พี่น้อง เอฟ ซี แนะนำเข้ามาเพิ่มเติมเด้อ ได้มาสี่กล่องพู้น
แล้วว่า เต้าขาวหั่นละใส่น้ำมันอีซังบ่น้ำมันเครื่องใส่หม้องใดก็ยังบ่รู้
เตาขาวน่าจะแม่นใส่น้ำมัน แอดซังเนาะ แล้วก็มีบ่อนใส่น้ำมันเครื่องเพิ่นเป็นแบบนี้เลย เวลาเราไปซื้อนี่ ถ้ามันเบิดไปหาซื้อง่ายอยู่บ่พี่น้อง <laughs> น่าจะแม่นเบิดเลยคือกันเลยได้นี่
อืมแม่นเบิดคือกัน
ประมาณนี้เลย กุญจงกุญแจเพิ่นก็ครบ มีมาให้หั่นเบิดเนาะแม่เนาะ มีมาให้แปลงเบิดเลย
อืม อืมครบหมด แต่
มีกระแจเบอร์สิบเจ็ด สิบเก้า สิบ สิบสองบ่ มีครบเลยพี่น้องหลายอันเลยตะละบิด ถ้าว่าผู้ชายนี่เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิรู้แล้วว่าหันอันใดเป็นอันใด แบบนี้ก็มีพี่น้อง คือค้อนตอกแล้วก็ทางนี้เป็นตาละบิด
บ่เคยเห็นจักเทื่อแต่เกิด <laughs>
ดีใจขนาดแม่ว่าได้เครื่องฉีด
อืม
เพิ่นก็เคยคิดอยากฉีด เพิ่นเคยฟังในวิทยุเขาเจ้าโฆษณายาฉีดพ่นข้าวได้ข้าวดี
พังอยู่หากบ่เคยว่าบ่มีแบบนี้แบบนี้แบบนี้บ่จักแนวเฮ็ด
เบิ่งยี่ห้อของ เครื่องจักรเพิ่นเนาะพี่น้องยี่ห้อนี้เลย สาวสุกย้านอ่านบ่ถูกพี่น้อง <laughs> อ่านบ่เก่งภาษาอังกฤษ เนี่ยพี่น้องชื่อเพิ่น
อันนี้ภาษาไทย ตัวนี้นี่
คือกับเอ่อเครื่องสตาร์ทจักรตัดหญ้าเลยพี่น้องนี่เด้ สายพานเพิ่นดึงสตาร์ทแล้วก็บ่อนใส่น้ำมันอยู่หลุมนี้ ผาเปิดใส่น้ำมันเนาะนี่ เครื่องใหญ่เติบ ป้าเพิ่นก็ซื้อของดีให้แท้ๆพี่น้องของราคาแพงบ่ให้เว้าแล้วอันนี้
อืมอันนี้ก็แพง
เครื่องสีดนี่
เครื่องจักร
เป็นเครื่องจักรอย่างดี สายต่อเพิ่นมันแบบนี้บ่ ประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วเฮาสิลองประกอบเบิ่งเนาะ ลองเรียนรู้เบิ่งก่อน <laughs> ว่าใช้จั่งใด เฮาก็ยังบ่เคยสีดจักเทื่อ อ้าเป็นเครื่องจักรอย่างดีเลยแหม
ใช้น้ำมันบ่ลูกใช้น้ำมัน
ราคาแพงหลายพันเลยนี่
อืม
แล้วก็อันนี้นี่เป็นน้ำยาเนาะสี่กล่องเลย แล้วก็มีกระแจหันเนาะพี่น้อง
แบบจักรตัดหญ้าเลย
เวลาเฮาสิสีดเฮาก็ต้องใส่ผ้าอันนี้เนาะ แบบว่ากรองก่อน
เต็มป้องอยู่บ่คะ
นี่เฮาสิ ทดลองนี่ น่าจะแม่นใส่ประมาณนี้บ่เดี๋ยวเราเบิ่งในแบบคู่มืออีกก่อนเนาะ
ว่าไปจอกของน้ำมาจาก
ปิดแบบนี้ แล้วก็อ่องขึ้นพี่น้องไปสีด ป้าแต่ว่ามันสิไหวบ่น้องน้อย มันต้องผู้ชายคือแบบบ่อายเนาะบ่อายมาให้บ่อายลองเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้อง ป้าราคาแพงเลยเพิ่นซื้อให้ครบเซตทั้งน้ำยุกน้ำยาเนาะแม่เนาะ
อืม
ป้าพี่น้อง สาวสุขขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยหลาย ๆ เด้อเนาะซื้ออุปกรณ์ให้เฮามาไว้สีดข้าวในนาเนาะสีดพืชผลหยังก็ได้เบิดเลย ราคานี่ก็
เดี๋ยวแพงแล้ว
แพงเลยเนาะแม่เนาะ
อืมแพงแล้ว
เพิ่นใจดีขนาดเลย ฝากมาให้ เห็นเฮาแบบปรับนาใหม่ยันบ่ได้ผลผลิตดีก็เลยฝากแบบของดีมาให้เนาะเอาไว้สีด ลองเบิ่งเนาะแม่เนาะปีแรก
อืมลองเบิ่ง
<laughs> ถ้าว่าอ่องสีดบ่ไหวก็สิได้เฮ็ดคือน้องน้อยเว้าแหละสุกล้อใส่ล้อเข็นเฮานี่แหละพี่น้องสีดเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ใส่ได้จักลิตร สิบห้า ซาว ซาวห้าลิตร ใส่ได้ซาวห้าลิตรบ่
อืม
ผสมมา
แม่ก็ฝากเครื่องสีดข้าวพ่นข้าวมาให้แม่แล้วก็แม่ขอขอบคุณขอบใจหลายๆขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ อันให้อายุมั่นขวัญยืนเดินทางไปไสก็ตลอดปลอดภัยเด้ออายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อสาธุ
ขอให้เพิ่นเฮงๆรวยๆขึ้นกว่าเก่าเด้อ ซื้อได้ขายหมานซื้อง่ายขายคล่องเด้อโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปเด้อ ฝากของดีมาให้ครอบครัวสาวสุขดีใจหลายๆพี่น้อง เฮาก็สิได้หายกังวลแน่แบบว่า ย้านแบบบ่ได้เข้า เฮาก็ได้ของดีมาใส่ก็คือสิช่วยได้หลายเติบ
อืมใส่แม่ก็สิงามหั้นแหล้วเฮา
มันก็สิไคขึ้นหลายหลาย
อืม ใส่ขึ้นหลาย
คือมื้อนี้หาลอตเตอรี่ออก แต่ว่าสาวสุขนะพี่น้องป๊าดโตเสียใจขนาดเลย ผิดโตเดียว
ป๊าดโต
ผิดเลขหน้าสามโตโตเดียวบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งเลขหน้าสามโต มันออกนะแปดสองหกสาวสุขซื้อเก้าสองหกสี่หกห้าหกโตค่ะพี่น้อง
มื้อใดเด้สิดึงคิวเด้
และสาวสุขนะผิดเลขหน้านี่แหละแปดกับเก้านี่แหละป้าเกือบได้สี่พันบาทถ้าถึกสามโตใบเดียวนี่ป้าสาวสุขซื้ออยู่ลานพญานาคเลยนี่พี่น้องป้าเพิ่นก็บ่สุกใส่ให้ได้จักสี่พันบาทเนาะเสียดายขนาดเลย
อืมอืม
เกือบถึกรางวัลสามตัว ยังบ่เคยถึกจักเทื่อลอตเตอรี่แบบนี้ป้าได้สี่พันบาทผู้ได้ถึก
พอ
เจ็บใจขนาดเลย
พอแต่ได้แย่งใบลอตเตอรี่นี่แหละพอแต่ได้บายนี่แหละเฮ็ดได้ล่ะ
โอ้ ยเจ็บอกเจ็บใจขนาดเลย ถ้าว่าพี่น้อง FC ท่านใดเพิ่นเคยใช้เนาะแนะนำเขาเข้ามาเพิ่มเติมหน่อยเด้อว่าเฮ็ดจั่งใดมันจึงถูกต้อง อันนี้ก็ใบลอตเตอรี่แม่ว่ายังเก็บมาให้อยู่เลยพี่น้อง <laughs> สาวสุกถิ่มแล้ว
ย่านว่าใบบัตรเนี่ยตัวนั้น
ตอนนี้ก็ถือว่าค่อยค่ำลงแลงแล้วสาวสุขกะขอขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวสาวสุขในเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย